คุณรู้ไหมคะว่าความจริงแล้วคุณกับเขาคนนั้นอะเป็นคู่กัน คนที่คุณนึกถึง หรือคนที่คุณเนี่ยอยากสานความสัมพันธ์ อ่า แต่คุณเองอะมีคำถามอยู่ในใจใช่ป่ะว่าทำไมแบบ มันถึงไม่ได้ลงเอยกันสักที มันถึงคลาดกัน มันถึงแบบ ไม่ได้รับความแฟร์ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกให้ฟังนะ ก็ สาเหตุนะคะที่ คลิปนี้นะคะที่คุณ ไม่สามารถที่จะแบบลงเอยกันได้ตอนเนี้ยนะคะ มันเป็นที่กรรมนะ นะคะ ตามนี้เลยนะ เพราะว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคุณทั้งคู่นั่นแหละค่ะ คือ ใน เขาเรียกว่าอะไรในฐานะที่อาจารย์อะดูไพ่มาสิบปีแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ ผ่านเคสมาเป็นหมื่นๆเคสแล้ว บาร์บี้บอกเลยว่า บาร์บี้สามารถที่จะแยกได้ว่าอ่ะคนนี้เป็น soulmate นะ คนนี้เป็นคู่แท้นะ คนนี้เป็นคู่กรรมนะ อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันมีหลายเคสมากที่ เป็นคู่กันแล้วอ่ะ แต่มันยังไม่ได้ลงเอยกัน อ่ะ หลายๆคนก็มีคำถามในใจว่า อาจารย์แล้วสุดท้ายมันจะลงเอยกันยังไง เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจริงๆคุณเจอกันแล้วนะคะ อาจารย์ confirm ได้เลยนะ แต่ถ้าใครถ้าใครไม่มั่นใจว่าเฮ้ยคนที่เราคิดอยู่เป็นคู่ประเภทไหนนะคะ แล้วก็เป็นคู่เราจริงหรือเปล่า เพราะนี่คือพลังงาน random ก็ลองปรึกษาหลังไมค์ได้นะคะว่าพี่สามารถให้คำตอบคุณได้ชัดเจนเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนนี้เป็นคู่คุณแบบไหน ทีเนี้ย สาเหตุที่คุณยังไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้ มันมันมีหลายปัจจัยนะ สิ่งที่ว่าพี่เห็นคือหนึ่งคือมันจะมีคนที่แบบว่ายังอายุน้อยอยู่นะคะ อายุน้อยหรือมีพลังงานความเป็นเด็ก ไม่ตัวเขาก็ตัวคุณเนี่ยแหละ และทีนี้ค่อนข้างบ้างานมากนะคะ อาจจะอยาก success อยากประสบความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่าเออตอนนี้ยังไม่พร้อมในการโฟกัสในเรื่องของความรักนะ อาจจะเป็นที่วัยด้วยนะ คือคุณอาจจะมาเจอกันในช่วงวัยนี้เพื่อที่จะ เรียนรู้ แล้วก็มันอาจจะเป็นโชคชะตาเป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตมาว่าเออเนี่ยให้คุณได้มาเจอกันก่อน และทีเนี้ยมันอาจจะ มาในรูปแบบแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าก็ได้นะคะ ซึ่งพลังงานมันไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นคนคุยเก่าหรือแฟนเก่า แต่ว่าอาจารย์แค่สัมผัสได้ว่า คุณไม่ได้สมหวังในครั้งแรกละกันใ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 นครั้งแรกที่คุณเจอกัน หรือคุณอาจจะไม่ได้เป็นแฟนเก่าเป็นอะไรกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่าคุณมาเจอกันแล้วคุณรู้สึกต่อกันมากๆ แต่ว่ามันมีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ success หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จสักทีเนาะ คุณแล้วแล้วคือมันจะสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือทำให้คุณเนี่ยได้เจอเขา พอคุณเจอเขาเสร็จแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉัน intense หรือฉันรู้สึกกับคนคนนี้มากแบบเป็นพิเศษแบบ เอาจริงๆไม่คุณก็เขาหรือเขาก็คุณเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะมากๆแล้วนะคะแล้วก็รู้ว่า เออ การมีความรักอ่ะมันมัน มันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับใครง่ายๆนะคะทีเนี้ยมันเลยทำให้มีคำถามในใจว่าเฮ้ยคนคนนี้คืออะไรในชีวิตเรากันแน่ทำไมเราถึงรู้สึกกับเขามากขนาดนี้อะไรไปฟีลนั้นนะคะ บาร์บี้ก็เลยบอกว่าเออนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ คุณจะสัมผัสได้หรือคุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือมีอิทธิพลอะทั้งหัวใจของคุณมากๆนะคะไพ่สิบดาบนะแล้วก็ เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดก็เป็นได้นะคะหรือคุณเองอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดก็เป็นได้ทีเนี้ยพอต่างฝ่ายต่างทำให้กันและกันเจ็บปวดเนี่ย มันจะมีคำถามในใจคำถามหนึ่งเลยนะคะในขณะที่คุณเจอคนคนนี้นะคะคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนั่นเอง คุณจะมีคำถามในใจว่าทำไมกับคนคนนี้ ฉันถึงแบบให้อภัยเขาอะไรเงี้ยคือที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบว่าเป็นคนที่อีโก้สูงหรือคุณอาจจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะไม่ให้อภัยใครเลยเวลาแบบสมมติว่ามีความรักหรืออะไรก็ตามแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ฉันไม่ยอมอะไรต่างๆนะคะแต่พอกับคนเนี้ยคือรู้สึกว่ามันมันมันเป็น exception หรือมันเป็นการให้อภัยแบบ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเป็นอะไรเว้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแบบทำไมเราถึงแบบให้อภัยคนคนนี้ทำไมเราถึงยังรักคนนี้แบบถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราทิ้งไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเลยเป็นคำถามพอมันมีคำถามในใจอยู่เรื่อยๆอะค่ะมันก็เลยจะเป็นคำตอบว่าเออคนคนนี้คือคู่ของเราเนาะแต่ สิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะมันก็จะมีคนที่ติดกรรมอยู่นะคะคนที่ติดกรรมหมายถึงอะไรก็คือเหมือนแบบว่าบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะก็คือแบบเขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะยังเลิกกับคู่กรรมของเขาไม่ได้นะคะคนที่เขาคบอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นคู่กรรมของเขาเขาอาจจะยังเลิกกันไม่ได้นะคะแล้วก็ มามีความรักหรือมีใจให้กับคุณแต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถที่จะทิ้งคนคนนั้นนะคะที่เป็นคู่กรรมของเขามาเลือกคุณได้นะตอนนี้นะคะหรือเรื่องราวสลับกันนะคะก็กลายเป็นคุณเองนั่นแหละที่ มีคนของคุณอยู่แล้วแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะทิ้งคนของคุณออกไปได้นะคะเพื่อที่จะเลือกเขานะเออลองฟังเพลงนี้ดู ถ้าให้ตัวฉันเลือกตามหัวใจก็คงเลือกเขา ถ้าเหตุผลว่าตามที่ถูกก็คงเลือกเธอซึ่ง <laughs> พี่หายใจไม่ออก มันชื่อเพลงอะไรนะเขาที่เพิ่งเจอกับเธอที่มาก่อนลองไปฟังดูของ เอ บี Normal แล้วก็ของ ผู้หญิงไม่แน่ใจว่าใครนะคะลองไปฟังดูเนาะซึ่งบาร์บี้บอกเลยว่ามันเป็น มันมันจะเป็น third party หรือความสัมพันธ์รักสามเศร้าขนาดนั้นไหมบี้ไม่ได้เห็นนะแต่มันเป็นแค่ sense ของอาจารย์นะคะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะมีคนที่แบบว่ายังติดความสัมพันธ์กับคู่กรรมอยู่ก็มีนะคะเอ่อวิธีแก้นะคะก็คือถ้าอยากจะลงเอยกันเร็วมากขึ้นนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณนะคะสิ่งแรกที่อาจารย์แนะนำก็คือว่าคุณลองมาปรึกษาอาจารย์ส่วนตัวก่อน make sure ก่อนว่าคนคนนี้ใช่คู่ไหม หรือเป็นคู่มโนเออบางทีมันเป็นไปได้เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะอาจารย์ก็เคยมีความคิดเหมือนกันนะเอาจริงๆ เขาเรียกว่า false twin อะเออก็คือรู้สึกว่าคนคนนี้คือ twin flame ของเราแน่ๆคือคู่ของเราแน่ๆเลยอะ เพราะว่ามันมีการ separation แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างแต่พออาจารย์โตมาแล้วอาจารย์เจอ twin flame ตัวจริงอาจารย์ก็รู้เลยว่าคนนี้คือ false twin เนาะที่ เอ่อจักรวาลเขาอาจจะส่งมาให้เราได้เรียนรู้ก่อนว่าเอออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ soulmate อะเออเป็น soulmate เป็น false twin อะไรอย่างเงี้ยดังนั้น อันดับแรกเลยอะคุณจะต้อง รู้ก่อนว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากอาจารย์บอกเลยนะคะ คือการที่คุณได้รู้ว่าคนนี้คือคู่ของคุณไหมอะค่ะคือคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะไม่ต้องมาเสียเวลาแบบเสียใจนานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือชีวิตคนเรามันสั้นเนาะถ้าเรามานั่งเสียใจนานอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่ไม่ใช่คู่อะบอกเลยมันเสียเวลาชีวิตเพราะว่าอาจารย์ผ่าน suffer เรื่องนี้มาเยอะมากๆจนกระทั่งรู้วิธีการว่าเออแบบดู twin flame ดูเนื้อคู่ดูคู่กรรมยังไงนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองไปดูรีวิวดูได้ทีนี้พอหลังจากที่คุณรู้เสร็จแล้วเนี่ยว่าเขาคือคู่ของคุณไหมข้อที่สองเนี่ยคุณอาจจะมาแก้กรรมก็ได้นะคะหลังไมค์ได้เลยนะคะแก้กรรมสำหรับคนที่มีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จอะแบบว่า เจอคู่แล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ลงเอยกันสักทีนะคะในเคสเนี่ยก็แก้ได้นะคะหรือว่าคุณอาจจะเจอรักสามเศร้าบ่อยนะคะเจ็บปวดกับความรักเยอะเนาะไม่คุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะยังติดกรรมอยู่ก็คือคุณอาจจะต้องยังต้องไปชดใช้คู่กรรมอยู่นะคะมันเลยทำให้คุณไม่ได้ลงเอยกันสักทีถ้าคุณมีปัญหาแบบนั้นก็ลองปรึกษาอาจารย์หลังไมค์ดูได้นะคะรับรองคือปรึกษาที่ไหนถ้าไม่ได้ผลยังไงหรือว่าไม่ได้คำตอบยังไงมาที่เราเนี่ยได้คำตอบแน่นอนเพราะนี่อยู่มาสิบปีแล้วดังนั้นเอ่อยังไงก็ยืนยันนะคะว่าคุณกับเขาคือคู่กันแต่ว่ายังไม่ใช่เวลานะคะก็เป็นสถานการณ์ของการที่มีความรักแบบถูกที่แต่ผิดเวลานะคะดังนั้นอาจารย์ก็ขออวยพรให้คุณได้ลงเอยกันเร็วๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาดูไพ่สรุปกันนะโอเค ตอนนี้ก็คือคุณอาจจะยังสับสนอยู่นะคะว่า เขาใช่คู่หรือเปล่าวะทำไมมันไม่ได้ลงเอยกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็นว่าสิ่งที่ confirm นะคะท้ายที่สุดแล้วนะ ก็ คุณกับเขายังไม่ได้ความสัมพันธ์ชัดเจนกันแหละนะคะยังไม่ได้ความสัมพันธ์ชัดเจนแต่ถ้าคุณมีเซ็กกันหรือมีเรื่องสิบแปดบวกกันบี้บอกเลยนะว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้มัน มันเหมือนพลังงานมันติดต่อทางจิตวิญญาณแล้วว่าคุณจะรู้ว่าคนคนนี้มันแบบมันลึกสุดมัน deep สุดมากเลยถ้าคุณได้ลองมีอะไรกันแล้วคุณจะรู้เลยว่าคนคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะคะแล้วคุณเจอใครก็ไม่ได้เท่าเหมือนคนนี้แล้วเขาเองก็เช่นกันนะคะต่อให้เขาเจอใครก็ไม่เหมือนคุณนะคะดังนั้นคุณกับเขายังไงก็เป็นคู่กันแต่ว่ามันมีอุปสรรคเรื่องรักสามเศร้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องมาแก้ดูนะคะมันก็จะดีขึ้นนะโอเคน้อมรับคำทำนายนะคะใครที่อยากให้คนคนนี้เป็นคู่ของเราจริงๆเป็นคู่แท้ของเราจริงๆถึงแม้ว่าณตอนนี้อาจจะยังไม่ถูกเวลาก็ตามแต่นะคะแต่ขอให้คุณได้ลงเอยกันนะคะถ้าคุณอยากให้เขากับคุณลงเอยกันอาจารย์เห็นเลข Angel Number นะคะสิบสอง สิบสองนะคะก็พิมพ์มาน้อมรับคำนายสาธุสิบสอง สิบสองนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์ให้ใครคนนั้นก็ขอให้ manifest เป็นจริงนะคะแล้วก็เครื่องรางนะคะอาจารย์มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะ ซื้ออะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะคะ ซื้อสองอย่างเออซื้อสองแถมหนึ่งอะซื้ออะไรก็ได้สองอย่างนะคะจะแถมเครื่องรางหนึ่งอย่างอันใหม่ให้นะคะโอเค มาแขว่งเพนดูลัมกันนะคะ มา ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ หน้าหลังแปลว่าอะไรเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าหน้าหลังอะไรนะไม่รู้ว่าแต่น้องแขว่งหน้าหลังอะอาจารย์ลืมโอเคตามนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ